시온 이
ผู้ใดถูกพยากรณ์ว่าจะเสด็จมาสถาปนาสิโยนครับ
누 가 오 셔서 세운 다고 되어 있습 니까?
มีพยากรณ์ไว้ว่าพระเจ้าจะทรงเสด็จมาสถาปนาสิโยน
하나님께서 오셔서 세우 신다고 하셨는데
หากพระบิดาพระอันซังโฮง
아버 지 안 상호님 이 땅에
มิทรงเสด็จมาสู่โลกนี้
오시 지 않았더 라고 한다면
สิโยนที่ทรงเลือกไว้
택하 신 시온은
ก็คงไม่ถูกก่อตั้งขึ้นบนแผ่นดินโลก
있을 수 가 없고 택하신 시온이 없다면
และหากไม่มีสิโยน
영 생 그 약 속도
เราก็ไม่มีวันได้รับพระสัญญาแห่งชีวิตนิรันดร์
결단코 우리는 받을 수가 없 었을 것입니다. 십 편 백일 편
ขอให้เรามาดูสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสองข้อที่
십이 절의 말씀입니다.
สิบสอง ด้วยกัน
여호 와여
ข้าแต่พระเจ้า แต่พระองค์ประทับบนบัลลังก์เป็นนิจ
주는 주의 기념 명칭은
พระนามของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์
대대 이르리 이다.
พระองค์ทรงลุกขึ้นสงสารสิโยน
주께 서 일 어나 사 시온을 긍휼히 여기 시리니
เพราะถึงเวลาที่จะทรงพระกรุณาเธอ
지 금은 그를 긍휼히 여 기시었다.
เออ เวลากำหนดมาถึงแล้ว เพราะผู้รับใช้ของพระองค์รักซากก้อนหินของเธอนัก
정한 기한이 오나이다.
และสงสารผงคลีของเธอ
주의 종들이 시온 의 돌들을 즐거워하며
บรรดาประชาชาติจะกลัวพระนามของพระเจ้า
그 티끌 도 영원히 여 기리니
และบรรดาพระราชาของแผ่นดินโลกกลัวพระสิริของพระองค์
이에 열방이 여호와의 이름을 경외하며 세계 열왕이 주의 이름을 경외하리니. 십육 절입니다.
ข้อที่สิบหก
대저 여호와 께서
เพราะพระเจ้าจะทรงสร้างอะไรครับ
뭘 건설하셨다고요?
พระเจ้าจะทรงสร้างสิโยน
시온을 건설하시고
พระองค์จะทรงปรากฏด้วยพระสิริของพระองค์
그 영광 중 에 나타나셨습니다. 그였습니다. 자, 이런
หากพระองค์ไม่ทรงสถาปนาสิโยน
시 온을 건설해 주시고
และมิทรงปรากฏด้วยพระสิริของพระองค์
영광 중에 나타나지 아니하시 더라고 한 다면
เราก็ไม่มีทางที่จะประสบกับความปีติยินดีที่เรามีในทุกวันนี้
결단 코 우리는 오 늘의 이런 어떤 기쁨을 맛볼 수가 없었을 것입니다. 아버지 오셨기 때문에 가능한
ทั้งหมดนี้เป็นไปได้ก็เพราะพระบิดาทรงเสด็จมา
또 올리 우시면서
ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับสู่สวรรค์
하늘 어머니
พระองค์ทรงทำให้เราตระหนักว่า
이 땅에 우리와 함 께 거하신다는 사실을
พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
깨닫게 해주셨기 때문에
ทรงอยู่กับเราบนแผ่นดินโลกนี้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่เราสามารถดำเนินชีวิต
오늘의 우리는 영 생 이 우리에게 확 실히
ด้วยความเชื่อมั่นว่า
주어질 수 있다 라는
เราสามารถรับชีวิตนิรันดร์ได้อย่างแน่นอน
속에 거할 수 있게 된 것입니다.
ข้อที่ สิบเจ็ด ครับ
십칠 절입니다. 여호와 께서 빈 궁한 자 의 기도를 돌아 보시며
พระองค์จะสนพระทัยในคำอธิษฐานของคนสิ้นเนื้อประดาตัว
저희 기도를 멸시 치 아니하셨도다.
และจะไม่ทรงดูหมิ่น คำอธิษฐานของเขา
이 일이
ขอบันทึกเรื่องนี้ไว้ให้ชาติพันธุ์ที่จะมีมาเพื่อประชาชนที่ยังจะทรงสร้างมานั้น
장래 세대 를 위 하여 기록 되리니 창 조함을 받을 백 성이
จะได้สรรเสริญพระเจ้า
여호 와를 찬송하리로다 하였습니다. 예.
ปัจจุบันนี้เราสามารถถวายการสรรเสริญและพระสิรินิรันดร์แด่พระเจ้าได้ก็เพราะพระเจ้าฟื้นฟูสิโยน
자, 오 늘 우리가 하나님께 찬 송과 영원한 영광 을 돌릴 수 있는 것은
สถานที่ซึ่งพระองค์ทรงเลือกสรรไว้
하나님 께서 이 땅에 오 셔서 부 스러지고 파 손되었 던
ครั้นสิโยนถูกทำลายและพังทลายไปแล้วพระองค์จึงทรงทำอะไรเมื่อทรงเสด็จมาสู่โลกนี้ครับพระเจ้าทรงฟื้นฟูและสถาปนาสิโยนขึ้นใหม่ด้วยพระองค์เองครับ
그 택하신 시온 을 다시 어떻 게 했기 때문입 니 까? 다시 금 회 복시켜 주시고 세워주 셨습니다.
ด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์ฉบับภาษาอังกฤษจึงเขียนพระคำข้างต้นที่ว่าพระเจ้าจะทรงสร้างสิโยนด้วยคำว่า rebuild ซึ่งแปลว่าสร้างขึ้นใหม่
그래서 여호 와께서 시온을 건설하 시고 라고 하 는 그 건 설이라 는 단어 를 영 문 성경에는
พระคัมภีร์ฉบับภาษาอังกฤษไม่ได้ใช้คำว่า build ซึ่ง
재건 한다, 처 음으 로 세운다 는
แปลว่าสร้างแต่ใช้คำว่า rebuild
build 라고 이렇 게 되어 있지 않 아요. 본 래 있었 는 데
นี่ก็บอกเป็นในว่าพระองค์ทรงฟื้นฟูสิโยนที่เคยถูกสร้างขึ้นแล้วครั้งหนึ่งแต่กลับถูกทำลายลง
한 번 무너졌 던 것을 또다시 세운 다는 뜻에서
พระคัมภีร์บันทึกอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าจะทรงสร้างสิโยนขึ้นใหม่ครับ
rebuild 라고 이 렇 게 영 문 성경에 기록되어 있 습니다. 이 초림 에 오 셔서 세 워주셨 는데
พระองค์ทรงสถาปนาสิโยน เมื่อทรงเสด็จมาครั้งแรกแต่สิโยนถูกทำลายในยุคมืด
중 세 종교 암 흑기를 거치면서 다 없애버렸죠.
หากพระเจ้าไม่ทรงเสด็จมาสู่โลกนี้อีกครั้ง
이 땅에 오지 아니하면
สิโยนก็คงจะต้องถูกทำลายตลอดไป
것입니다.
그러나 이 땅에 오셔서
อย่างไรก็ดีพระองค์เสด็จมาสู่โลกนี้เป็นครั้งที่สอง
다 시금 세워 주심으로
และทรงสถาปนาศิโยนขึ้นใหม่
오늘 저와 여러분 들은 이 시온에서 하나님이 택하신 곳 에서
พวกเราจึงสามารถนมัสการในศิโยน
예배를 지금 은 혜롭게 드릴 수 있게 된 것입니다.
สถานที่ที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ได้อย่างมีพระคุณ หากพระเจ้ามิทรงเสด็จมาสู่โลกนี้อีกครั้ง
이 땅에 오셔 서 잃어버렸던
และฟื้นฟูสัจธรรมที่สูญหายไป
진리 들을 회복시켜 주지 아니 하 면
ศิโยนจะถูกสถาปนาขึ้นได้ไหมครับ
시 온이 건설될 수 있었습니까?
ในอิสยาห์บทที่สามสิบสาม
시온이 이사야 삼십삼 장에는
มีกล่าวว่า ศิโยนเป็นสถานที่แบบไหนครับ
뭐 하는 곳이라고 되어 있습니까?
มีเขียนไว้ว่าศิโยนเป็นเมืองแห่งเทศกาล
절기 지키는 곳이라고 했 는데 사 세기
ตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่สี่
중엽부 터 시작 해서
ข่าวประเสริฐแห่งสัจธรรมได้หายสาบสูญไปอย่างสิ้นเชิง
이 진리의 복음 은 완 전히 다 없어진 바 되 었고
วันสะบาโต เทศกาลปัสกา
안식일,
เทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อเทศกาลเลี้ยงฉลองผลต้น
유월절, 무교절, 초실절, 칠 칠절, 나팔절, 대 속 주일, 초막절
เทศกาลเจ็ดสัปดาห์เทศกาลแห่งเสียงแตร วันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่
이 모든 절기들이
และเทศกาลอยู่เพิงไม่มีเทศกาลใดกลับคืนมาจนกว่าพระบิดาจะเสด็จมา
아버 지 오시기 전까지는 그 어 떤 것도 등장 하지 않 습니다.
บางคนถามว่าคริสตจักรเซเว่นเดย์แอดเวนติสก็ถือรักษาวันสะบาโตมิใช่หรืออย่างไรก็ดี
뭐 안식일 교 회 안식일 지 켰지 않느 냐 하고 어떤 사람들이 그런 얘기를 하는 데
คริสตจักรเซเว่นเดย์ถือรักษาวันสะบาโตตั้งแต่วันศุกร์
안식일 교 회의 안식 일은 말은 안식일 인데
กล่าวคือพวกเขาถือรักษาวันสะบาโตอย่างไม่ถูกต้องครับ
금요일 부터 진행하 는 안식 일이에요. 근데 아버지 이 땅에 오심으로 말미암 아서
เมื่อพระบิดาทรงเสด็จมาสู่โลกนี้ เกิดอะไรขึ้นกับเทศกาลต่างๆที่ถูกเหยียบย่ำ
비로소 이지러지고 파손 되었 던 그 절기를
และถูกทำลายครับ
하나씩 하나씩 어떻게 되었습니까?
พระบิดาทรงฟื้นฟูเทศกาลทีละอย่าง
되찾아졌고 회복이 되었고
และทรงมอบให้แก่พวกเรา
또 우리에게 전해진 바 되었습니다. 미가 사 장 일 절의 말씀 보 시면
ในมีคาบทที่สี่ข้อที่หนึ่งมีเขียนไว้ว่า ในยุคหลังจะเป็นดังนี้
말일에 이르르는
ซึ่งหมายถึงในวาระสุดท้ายครับ
말 일 하면 끝 날이죠.
ในยุคหลังจะเป็นดังนี้
마지막 시대 입니다.
คือภูเขาแห่งพระนิเวศของพระเจ้า
말 일에 이르르 는 여호와 의 전의 산이 산들의 꼭대기에 높였으며
จะถูกสถาปนาขึ้นให้สูงที่สุด ในจำพวกภูเขาทั้งหลาย และจะถูกยกขึ้นให้เหนือบรรดาเนินเขา
작은 산들 위에 뛰어나 민족들 이 그리로 모여갈 것 이며
ชนชาติทั้งหลายจะหลั่งไหลเข้ามาหา และประชาชาติเป็นอันมากจะมากล่าวว่า
곧 많은 이방이 가며 이르기를 오라
มาเถิด
우리가 여호와의 산에 올라 가서
ให้เราขึ้นไปยังภูเขาของพระเจ้า
야곱 의 하나님의 전에 이르자.
ยังพระนิเวศแห่งพระเจ้าของยาโคบเพื่อพระองค์จะทรง
그 가 그 보로
ทำอะไรครับ
우리에 게 어떻게 하신다고 요?
สอนวิถีของพระองค์แก่เรา
가르치신다고 했습니다. 그 전까지는
จนกระทั่งถึงเวลานี้ เทศกาลทั้งหมดก็หายไปหมดสิ้นแต่ใครจะเป็นผู้เริ่มสั่งสอนสัจธรรมที่หลงหายครับ
전부 사라 졌던 절기가 전부 사 라졌던 진리가 이제 누구로부터
หากพระเจ้ามิทรงเสด็จมาด้วยพระองค์เอง
가르침이 시작됩니까?
และมิทรงสั่งสอน วิถีของพระองค์แก่เรา
하나님께서 친히 이 땅에 오 셔서
เราจะสามารถมาสู่สิโยนที่พระเจ้าเลือกไว้ได้หรือไม่
그 가르침을 베풀어 주시지 않았더라면 여러분도 저도 하나님께서 택하신 시온에 올 수 있었습니까? 없었습니까? 시온이 뭔지조차도
เราคงไม่ทราบว่าสิโยนคือ อะไร
알지 못했을 것이고
และไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
유월절,
มีเทศกาลของพระเจ้า
무교절
อย่างเทศกาลปัสกา
이런 절기들이
และเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ
존재했는지조차도 알지 못한 가운데
ชีวิตของเราคงจบลงโดยที่เรา ไม่รู้ความจริงเหล่านี้
우리의 생을 마감했을지 모릅니다. 예, 그러나
อย่างไรก็ดีพระเจ้าจะทรงสอนอะไรแก่เรานะครับ
그가 그 도로 우리에게 어떻게 하신다고요?
พระองค์จะทรงสอนวิถีของ พระองค์
예, 가르쳐 주신다고 했습니다. 이 가르침을
เมื่อเราได้รับคำสั่งสอนของพระองค์
듣고 보니까
เราก็สามารถเข้าใจได้ว่าสิโยน
절기 지키는 그 시온이 바로 하나님께서
เมืองแห่งเทศกาลนั้น
택 하 신 곳이었구나 하는
เป็นสถานที่ซึ่งพระเจ้าทรงเลือกสรรครับ
문제까지도 이해할 수 있게 된 것입니다.